XIAOMI ยืนยันเตรียมเปิดตัว REDMI NOTE 10 ต้นเดือนมีนาคมนี้ XIAOMI ยืนยันเตรียมเปิดตัว REDMI NOTE 10 ต้นเดือนมีนาคมนี้ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่เลยใช่ไหมครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น REDMI NOTE 10 Series ของทาง XIAOMI นั่นเองครับล่าสุดก็ได้รับการยืนยันแล้วครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้มาจากทีเซอร์ของทาง Redmi ประเทศอินเดียได้ปล่อยออกมาบน Twitter ครับ ซึ่งจากภาพไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรมากนักนะครับ แต่บอกไปว่าจะมีการอัปเกรดครั้งใหญ่จากรุ่นก่อน โดยมีข้อมูลก่อนหน้านี้อ้างว่าจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 750 พร้อมกล้องหลังเลนส์หลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ